สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 เดือน 5 ปี 2022 วันนี้ก็มาจดบันทึกกันอีก สวัสดีตัวเองในอีก 1 ปี 3 ปี 5 ปีข้างหน้า ถ้าย้อนกลับมาดูคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดู Bitcoin BTC เข้าไปดู Binance ตอนนี้มีคนกำลังเทอยู่ ตัวเทมาแล้วมาเร็วปกติมา 3 ทุ่มเที่ยงคืน หลังจากเมื่อวาน ก็มีการเทนะ เมื่อวานเทมาจากจุดนี้ ตอน 3 ทุ่มพอดีเลย 3 ทุ่ม เมื่อวานเท 2 ทุ่มเหรอ เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่ม จากจุด สูงสุด เท่าไหร่วะ 292 ประมาณ 292 29,200 แล้วก็เทลงมา แต่ว่าเมื่อวานไม่ผ่าน เมื่อวานมาเจอแนวต้าน 28,500 ตายครับ โดนดีดกลับขึ้นไปที่ 29650 เมื่อวานคนเทเจ็บตัว แล้วก็พอตอนเช้าก็ดีด ก็ดันขึ้นดันขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเทลง จาก 30 เมื่อวาน BTC ขึ้นไปถึง 30 แล้วค่อยไล่ลง แต่ตอนนี้มากำลังโดนเทอยู่ แต่ว่าแนวต้านเยอะอยู่นะ สงสัยจะลำบากหน่อยเหนื่อยหน่อย ก็ช่างมัน ตอนนี้ ไม่ได้เข้าอะไร ตอนนี้อยู่ที่ 29393 แนวต้านน่าจะสัก 29 นี้ก็เหนื่อยแล้ว กราฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นสูงลงต่ำ กราฟโหดร้ายมากช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแอปบี้เราแอปบี้ ไหนจ้า ไหนวะ แอปบี้นี่ ไม่ยอมขึ้นเลย ขนาดบิตคอยเด้งขึ้นแอปก็ไม่ขึ้นนะแอปลงยาวเลย เมื่อวาน ลงมาที่ 77 แล้วก็ไม่กระดิกขึ้นไปอีกเลย แล้วก็ลงต่ำอย่างเดียว ลงท่าเดียว กราฟ sideway ขาลง ตอนนี้หล่นมาอยู่ที่ 7.2 โอ้โห ราคาต่ำมาก แล้วก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูชิบะโนะของฉันชิบะ ไหนจ้า มันก็วิ่งอยู่แถวนี้แหละครับทั้งวัน 117 118 8 ถึงเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ที่ 117 กว่าเนี่ย ไหนอะชิบะ นี่ โอ้โห ร่วงฮะ อ๋อ ร่วงตาม BTC เมื่อกี้นี่เอง ถ้ายังไม่ใช่ช่วงเทก็ยังอยู่ที่ประมาณ 117 1170 ไม่ขึ้น แล้วก็มา sideway อยู่ตาม BTC ตอนนี้จะดูจะขึ้นจะลงก็ต้องอยู่ที่ BTC ว่าจะโดนเขาดันลงไหวไหม รับไหวหรือเปล่า 294แนวต้าน 29 แนวต้านเท่าไหร่เนี่ย 292เหรอ แสดงว่า แนวต้านอยู่ที่ 29,000 ถ้าทะลุ 29,000 นี้ลงยาวเลยท่าทาง แล้วค่อยกลับมาดูอีกที แล้วก็ดูชิบะเสร็จแล้ว ไปดู Baby Dog ไอ้นี่ก็ขึ้นลง ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่มีผลเท่าไหร่ จาก อยู่แถว 16 ตอนนี้ลงมา 1495 ก็ตีไปว่า 15 วิ่งอยู่ 15 16 ไม่มีอะไร ยังไม่ซื้อ เดี๋ยวรอประชุมเฟดกลางเดือนหน้าก่อน หลังประชุมค่อย ซื้อสักหนึ่งรอบBaby Dog เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นี่ดีกว่า วันนี้ พยายามซื้อเหรียญใหม่ เหรียญ อะไรเนี่ย ชิโนบิ ชินจา ชินจา อยู่ไหนจ้า เหรียญชินจา เหรียญชินจา วันนี้หาซื้อจนได้ พวกแบงเม่า ใครบอกเหรียญไหนดีก็วิ่งไปซื้อหมด เหรียญชินจาตอนนี้ เลข0นำหน้า 1 2 3 4 5 เลข0นำหน้า 5 ตัว 1599 1 2 3 4 5 1599 โอเค ซื้อไปแล้ว มันจะขึ้นจะลงเรื่องของมัน <laughs> ดีกว่าไม่ซื้อ แล้วก็นอกจากเหรียญนี้แล้ว เขาบอกมา เขาว่ามาอะไรนะ เหรียญไอ้นี่อีก ชิปด็อก ใครว่ามาไปหมด แมงเม่าบินเข้ากองไฟเลยเนี่ย ตัวพ่อเลย 1 2 3 4 5 6 0 6 ตัว แล้วก็ตามด้วย 1005 โอเค นี่ก็ซัดไปแล้ว ไหลเข้าไปทิ้งไว้ตัวละ500 อนาคตอีก3ปี5ปีมาดูกัน มันจะหายไปหรือมันจะขึ้น ไม่สน โอเค ก็ สำหรับใครที่อยากซื้อเหรียญชิปด็อกหรือว่าเหรียญชินจาก็ตอนนี้ผมเข้ามาซื้อที่ กระดานเทรดของ Hotbit เนี่ยเพิ่งสมัครเมื่อเช้าแล้วก็ลอง แลก ลองโอนเหรียญจาก Bitkub มาแล้วเข้ามาซื้อ ก็ทำได้อยู่ก็มั่วๆไป ก็ ส่วนสำหรับเหรียญ Baby Doge ก็ต้องเข้าไปซื้อที่ OKX ก็คือกระดานเทรดของ OKX แต่จะซื้อแต่เหรียญแต่ละทีนี่ต้องเข้าแต่ละกระดาน ชีวิตลำบาก ก็ถ้าใคร ผมก็แนบ ลิงก์สมัคร แล้วก็แนบลิงก์YouTube วิธีสมัคร OKX แล้วก็วิธีสมัครกระดานเทรด Hotbit ไว้ด้านล่าง ถ้าใครอยากสมัครอยากซื้อเหรียญชินจา ชิปด็อกเบบี้ด็อกก็ สมัครตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมาก 6 นาที โอ้ นานแล้วเนี่ย ปกติคุยแค่ 5 นาทีพอแล้ว เยอะแล้ว วันนี้เยอะ โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ